สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมน้าชิตคนรักเกษตรนะครับ พาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นมะริดนะครับ มะริดอายุปลูกตั้งแต่ 6 เดือนติดแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับปลูกตั้งแต่สงกรานต์นะครับ ตอนนี้ก็ เลยเวลามาประมาณเกือบปีแล้วนะครับ ตอนเอามาปลูกก็6ต้นนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สวยดีนะครับแต่ว่าการ เติบโตของต้นนะครับการเจริญเติบโตก็ค่อนข้างจะช้านะครับเพราะตอนนี้เราปลูกอยู่ร่วมกับสวนยางพารานะครับผมเอามาปลูก6ต้นนะครับมะริดเนี่ย ตอนนี้นี่ต้นที่1นะครับ ก็รูปร่างก็ ความสูงจะช้านะครับเพื่อนๆครับแต่ก็มียอดอ่อนแทงยอดอ่อนออกมานะครับ ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูต้นที่2นะครับ มะริดเนี่ยผมเอาต้นพันธุ์มาจาก ตอนนั้นก็ไปเอาจากสวนตั้งศิลป์นะครับที่ นครปฐมนะครับเพื่อนๆครับ นี่ตอนนี้จะสูงกว่าต้นที่1นะครับ ดูยอดนะครับ ก็ยังมียอดอ่อนกำลังจะแทงยอดขึ้นมานะครับ การเจริญเติบโตของต้นมะริดนะครับปลูกในสวนยางพารานะครับก็ผมว่าค่อนข้างจะโตช้านะครับ แต่ว่าในสวนของผมเนี่ย ไม่ได้ให้น้ำนะครับอาศัยว่า น้ำฝนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็คุณพ่อมาช่วยบ้างนะครับเนี่ยดูที่มีขวดอยู่นะ มีขวดแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วนะครับแต่หมายถึงช่วงแล้งๆจัดนะครับ ก็อาศัยว่าคุณพ่อเอาน้ำนะมาใส่ขวดแล้วก็มาปักไว้นะครับ นี่ต้นที่3แล้วนะครับ ไปดูต้นที่4ต่อเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ต้นที่4นะครับ การจะ ความสูงก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับ การความสูงของลำต้นใบก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ น่าจะมีการมีผลนะครับมาปลูกในสวนยางก็ ขาดน้ำนะครับขาดน้ำขาดแสงอาจจะไม่เพียงพอกับเขานะครับการเติบโตก็ค่อนข้างช้านะครับแต่ว่าถามว่ารอดไหมยังรอดอยู่นะครับตอนนี้ก็ต้นที่4แล้วนะครับ ไปดูต้นที่5ครับเพื่อนๆครับ โอ้ ต้นนี้อาการไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆครับ จะรอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ายังมียอดอ่อนนะครับใบจะร่วงเกือบหมดแล้วนะครับ โอกาสรอดก็ สัก 20% นะครับ 30% ก็ต้องค่อยๆค่อยๆดูนะครับ โอกาสรอดจะมีไหมนะครับ เพราะว่าผมก็ปลูกไว้นะครับปลูกไว้แล้วก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลนะครับปลูกไว้ก็มีคุณพ่อบ้างนะครับที่มาช่วยเข้าดูแลให้นะครับ นี่ต้นที่5นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นสุดท้ายนะครับผมเอามาปลูกไว้6ต้นนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ต้นสุดท้ายต้นที่6นะครับ ต้นนี้สวยสุดนะครับในบรรดา6ต้นนะครับ ใบอ่อนถือว่าใบการเติบโตใช้ได้นะครับ นี่ครับ6ต้น ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ทดลองปลูกนะครับเอาต้นไม้แปลกๆมาปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้สะสมนะครับ ในสวนยางพารานี่ก็มีทั้งไม้ป่าหลายชนิดนะครับพยอม ที่ปลูกไว้นะครับกันเกลานะครับหลุมพอตะเคียนนะครับแล้วก็อันนี้มะริดนะครับแต่ ต้นสะเดาเทียมพวกนี้ไม่ได้ปลูกเองนะครับมันมาเองนะครับอาจจะมาจากพวกนกพวกอะไรนะครับอาศัยที่เขามานะครับ เขาช่วยปลูกให้นะครับ โอเคนะครับคลิปสั้นๆนะครับมาอัปเดตให้เพื่อนได้ มาดูนะครับว่าปลูกต้นมะริดในสวนยางพารานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ6ต้นนะครับแถวเนี้ย6ต้นนะครับปลูกไว้6ต้น ก็ยังครบนะครับยังอยู่ครบนะครับแต่ว่า มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับที่อาจจะแย่หน่อยนะครับต้นที่5นะครับต้นนี้ครับ นี่ครับเทียบนะต้นนี้คือ สวยน้อยสุดนะครับ แล้วก็ต้นที่สวยที่สุดก็อยู่ติดกันนะครับต้นที่6นะครับ ต้นนี้นะครับสวยสุดแล้ว โอเคนะครับปลูกได้นะครับแต่ว่าการเติบโตค่อนข้างช้านิดนึงนะครับถ้าเทียบกับ ปลูกที่เป็นลานนะครับมีแสงแดดและก็มีการให้มีระบบน้ำนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าผมไปดูที่สวนตั้งศิลป์เขาก็มีระบบน้ำให้นะครับการดูแลจริงจังนะครับปลูกเพื่อการค้านะครับ โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ